ใส่เหยื่ออยู่บ่แบ่ง
ใช่ครับ
คือว่าเขาซะ กุ้งว่าเขาหลายครับพี่น้องเอ้ย แต่มันถืออยู่แต่มันบ่หลายปานใดครับมันบ่สู้ ยอดเลยหลังนี้ครับ มาแล้วมันคือเบิ่งไม้สิได้ไหมเว้ย ฟังที่ผมมีคนกวนครับกุ้งมันจะเข้าดี แก้ว ไปครับหลังต่อไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับผมเมื่อนี้ก็พามาดักกุ้งคือเก่าครับพี่น้อง มาคนเดียวครับมื่อนี้มุ่งประมาณ15-16หลังครับพี่น้อง เดี๋ยวขอใช้เหยื่อกันนะครับ เดี๋ยวไปใส่ดักให้เบิ่งครับผม ครับพี่น้องเหยื่อเฮาก็จะเป็นหัวหางปลาดุกเม็ดใหญ่ครับพี่น้องนี่ ไม่ต้องอย่างไรครับนี่ครับสะดวกเร็วครับพี่น้อง เฮาก็กำใส่นะครับพี่น้อง กำหนึ่งครับพี่น้องนี่ ครับขอใส่กันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใส่เลยพี่น้อง เอาให้หอดเพื่อนเลยครับพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวใส่เบิ่งอีกครับผม ใส่ใกล้กันครับพี่น้องต้องใส่ใกล้กันนะครับ นี่ ครับ นะครับพี่น้องรุ่นกันมื้ออื่นเช้าด้วยครับผมเดี๋ยวขอใส่ให้แล้วกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับโอ้ย มาวันนี้ลุยเชฟแบงค์ มาสวัสดีท่านผู้ชมนะแม่ บ่ตื่นเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ย มาสวยครับวันนี้มาลุ้นกันครับว่า เฮาสิหมานบ่ครับดักกุ้งด้วยหัวอาหารปลาดุก เม็ดใหญ่นะครับเนาะสูตรสำเร็จของพ่อเลี้ยงครับ นะครับเดี๋ยวมื้อคืนให้เชฟแบงค์มาใส่เลยครับเด้อพ่อเลี้ยงบ่ได้มาพ่อเลี้ยงมายาม ไปลุยเอ้ามุงก็เวงสั่นแบงค์ เวงสิ โอ้ยเอา คือมานอนหนึ่งเนาะ โอ้ยเขาวะ เขาอยู่ มาที่มาแม่ง หลังนี่ลันเลย มันลันครับ มันไม่หูเขาเอาเขาอยู่วะ ไปครับหลังต่อไปครับ อีกหลังหนึ่งใกล้ๆกัน แค่คือมันอยากใส่ปลาจังหน่อยเนี่ยวะ เฮ้ยเขาอยู่เฮ้ยกุ้งตัวใหญ่เถอะวะมาต่อมาแม่ง ฮะ เฮ้ยเขาอยู่แต่ว่าพอมันยัดลงผุ่นปะยัดว่าอะไรปะ มันเลิก ใส่ไล่หลายครับมองนี่ ไปสองหลังไปครับหลังต่อไปครับ จะแบ่งไปเอาหลังผุ่นอีกครับ คืออยู่หลังผุ่น เขาปะ โอ้เขาอยู่ว่าหลายครับมาถือหลายมาไหน อ่ะพอได้อยู่มา เริ่มหนาว กุ้งไม่ค่อยเดินมาไหนครับอากาศเริ่มหนาวแต่ว่าก็พอได้อยู่ครับนี่โอเคอยู่ เดี๋ยวแรงมาจัดไหมแรง หาไม้ดีๆ นะครับ ไปครับหลังต่อไปครับ อาหารปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ทางพี่ครับพี่น้อง ออมทางปลาพี่ลงไปเลยน้ำลึก ทางนี้คืออยู่ว่าแบ่ง ฝั่งนี้คือ พ่อบอกเลยว่าคือ จวด สินะแม่ วันนะครับฝั่งนี้บอกแล้วมันคือมาใช่ไหม ยอดเลยหลังนี้ครับ มาแล้วมันคือ เบื้องไม้สินะแม่เว้ย ฟังที่ผมมีคนกวนครับกลุ่มไม่ใช่เขาดี แก้ว ไปครับหลังต่อไปครับ ใกล้ๆกันเลยครับพี่น้อง อู้ หลายว่าแบ่ง แก้วแก้วแก้วมา
กุ้งมันตัวน้อย
โตไม่ใหญ่ปานใดแต่ว่าหลายอยู่ครับแต่เพื่อน ตอบมาเทให้พี่น้องมึงเด้อ เก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆครับเนี่ยกุ้งมาตัวใหญ่ครับ ครับมาลุ้นกันอีกหลังนึงครับนี่ใช้แบ่งไส้ไปนี่ครับนี่เพิ่นมาใส่เมื่อคืน ผู้เดียวเพิ่น เอาวะเฮ้ยปู
หนักอะไรอ่ะ
โอ้ หนักปู <laughs> เบิ่งดิมันหนักเนี่ยเหี้ยมันพันอยู่น่ะ เอา ออกก่อนเอาเหี้ยออกก่อน นี่ปูเขาครับ ตัวเมียเลยโอ้ปูตัวเมียต่างหาก นี่เพิ่นยังปล่อยปูกันครับ
เอาไว้ละเอาให้ลุง
ฮะ
เอาให้ลุง
เอาไปให้ยัง
นะ
อ๋อปล่อย มันหลุด นี่ครับปล่อย ฮะ
เขา
คนมันกวนบ่ ฮะ
สาว
มาสู่เลยวะ มัน ต้องให้พอมาดักบ่ ฮะ แต่ว่ากับบ่เข้าครับพี่น้อง คนมากวนบ่ มันต้องว่างข้างพี่ มันเอาบ่ ไม่ใช่เอาดอกใครจะมาเอาอย่าง อรุณอีกหลังนึงครับ <laughs> ไม่ค่อยเข้าปานใด
อย่างว่ากุ้ง
ใส่เงียอยู่บ่แบ่ง
ใช่ครับ
คือว่าเขาซะ กุ้งว่าเขาหลายครับพี่น้องเอ้ย แต่มันถืออยู่แต่มันบ่หลายปานใดครับมันบ่สู้ขึ้นแม่เวลายกไหม นี่ครับ ไปครับหลังต่อไปครับ มันบ่ได้ใส่โดดเลยฟัง
โอ้ฝั่งนี้ยังบ่เข้าอยู่พ่อ แต่ผมก็สิบ่เข้า
เฮ้ยเขาอยู่มันก็เขามานี่ตัว ไม่ค่อยหลายมันเลย
มันสู้ซ่าเนาะ
กุ้งมันหนาวเนาะ เอาให้เบิดเอาให้เบิดเนาะ เขาอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หลายครับบ่หลายปานใด หลายครับเพราะข้าคนกวนกุ้งกับบ่ขึ้นได้พี่น้อง อ๋อทำได้เอาสนั่นละเฮา เจ็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับ ทั้งหอยทั้งกุ้งไปครับหลังต่อไปครับนี่ ใกล้ๆกันด้วย สู้เนี่ย สินะแม่ กุ้งบ่ค่อยดินครับพี่น้องแต่ว่าถืออยู่ฮะนี่มา เดี๋ยวพอพามา เจ๊ที่ดัก นะครับหลังต่อไปครับ เขาอยู่แต่กุ้งบ่ดินซื้อแบ่ง ถืออยู่ พอได้อยู่ครับแต่ว่าบ่ได้หลาย เขาก็พ่อเอาเหาะมือนี่ไหมครับ เอ๊ะแปลกไว้มือนี่ กุ้งคือว่าเขาวะ นี่จังไดแบ่ง
สู้แล้วครับ
สู้เล่นบ่
ครับ
ไปครับดูหลังต่อไปครับ อีกสองหลังบ่แบ่ง ชวด เออ อะ บ่หลายพี่น้องบ่หลายเขามื้อนี้บ่สู้ซ่าครับบ่ประทับใจปานใด เดี๋ยว มื้อแลงพ่อเลี้ยงมาเองครับ ถ้าเบิ่งถ้าพ่อเลี้ยงเบิ่งไม้นี่บ่ต้องห่วงครับ จะแบ่งฝีมือตกแท้ใช่แบ่งไหม ฮะ ฝีมือตกแท้ เอ้ยพอมาน้ำมือเดียวไป ฮะ
มองไม่ค่อยเห็น
สุดท้ายครับมายกมาพี่ พอรออยู่นี่ เอามาเลยเอาเลยให้ลุงหักเฮ็ด ป๊าดหลังไหนเข่าหลายแท้แม่ง ฮะ ไม่มุงขาดเข่าหลายวะ เขาต้องใส่เลยไปหุ่นบ่วะหุ่น ไปได้บ่เออ มาเทมา โอ้หลังสุดท้ายไหม กุ้งตัวใหญ่ครับ หลังสุดท้ายโอ้คือบ่ว่าหลังสุดท้ายเรื่อยๆวะพุ่นอะ ไอ้กุ้งตัวใหญ่ไหม
มีไม่เยอะเหมือนเดิมอ่ะ
แต่ว่าบ่หลายแต่ว่าตัวใหญ่
โอ้ยกุ้งจ่อมด้วย
เนี่ยครับ หายากครับพี่น้องกุ้งจอมล้อจังหน่อยเด้อครับเด้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกันเด้อ คือชีวิตตัวแท้ใช่ไหม
โอ้ย
ฮะ
ว่าเข่าไปสินี่
โอ้ยพอประมาณนั้น ชีวิตตกอีกเหรอบางยองให้เราดู เป็นโอ้เลี้ยงเมียอะไรอยู่ตีเท่านี้ไหม ฮะ มันจะเลี้ยงเมียอะไรบ่ ฮะ
ใส่กันเยอะ
หากินอะไรเท่านี้ไหมมันจะเลี้ยงเมียกลุ่มติ
อ้าวจะรอดูตอนพรุ่งนี้พ่อไม่เข้านะของพ่อนะ
อ๋อ
ของพ่ออ่ะ
รอดูพวกนี้เหรอ
อืม
โอเคแล้วเจอกันนะครับโอเคครับ นี่ครับ เขาเลี้ยงบ่เอาด้วยครับเด้อเก็บออกนี่ครับเบิ่งกุ้งครับมานี่ มันนี่ว่าหมันปันไดพี่น้องเอ้ยหากินยากจะน้อนี่ครับ ได้ประมาณอยู่5 ขีดได้อยู่หรือมั้ง นี่ครับที่ปวดหลังครับ กุ้งงามๆอยู่ครับนี่ ถ้าดีสำ แซ่บรับก้อยกินนะครับโอ้บ่กินบ่เบื่อดอก โอเคครับไปครับ